ไม่เจอกูนั่ง
จ้าเมียจ๋า
ขอโทษครับขอโทษคือ ผมไม่ได้ตั้งใจ อู้ คุณไปโดนอะไรมาแผลเต็มตัวเลย เจ็บไหม
มองอะไรเมียกูวะฮะ
อุ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มึงอย่ามายุ่ง
ก็ เขาเขาบอกไอ้ช่วย
ทุกคนคะ ช่วยฉันด้วยนะคะเขาจะเอาฉันไปขายค่ะเขาทำร้ายร่างกายฉันด้วยอะค่ะ
จริงเหรอคะให้ฉันโทรแจ้งตำรวจไหมคะ
โทรเลยโทรเลยเธอรีบโทรเลย
ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ นี่คือภรรยาผม คือ เขามีปัญหาทางจิตนิดหน่อย เวลาอาการกำเริบเขาชอบทำร้ายตัวเอง แล้วก็ พูดจาเป็นเรื่องแบบนี้แหละครับ ผมกำลังพาเขารักษาที่โรงพยาบาล มานี่ใจที่รัก นั่งตรงนี้ ไม่งเลย เสือกชิบหาย มานี่
อีกห้านาทีรถจะออกแล้วนะคะผู้โดยสารนั่งที่ค่ะ
ลงไป
อะไรเนี่ย
เออคุณคุณตำรวจครับช่วยช่วยช่วยมามาช่วยหน่อยเขามีคนจะมาผู้หญิงไม่ขาย ที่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 รถบัสอะครับ ครับครับครับรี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 บมาเลย เราเราเราไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อเขาลงไปแล้วค่ะ
เราเราเราต้องไปช่วยเขาเราเราจะพาผู้หญิงไปขาย
โอ้ยคุณลุงอย่าไปยุ่งเลยค่ะผัวเมียเขาทะเลาะกันไปไปหาที่นั่งเลยไป
แต่ เขาจะพาผู้หญิงไปขายเราต้องช่วยเขา
หืมลุงถ้าลุงอยากช่วยลุงก็ลงไปช่วยเองดิยุ่งเลยเขาอะ
ต้องต้องช่วยเขาต้องต้องช่วย
คุณลุงคะคุณลุงคะจะไปไหนคะรถจะออกแล้วนะคะ
เออรู้แล้วนะ พอดีมีเรื่องบนรถนิดหน่อย อีกไม่เกินสองชั่วโมงเจอกันที่เดิม เตรียมเงินมาให้พร้อม กูจะเปลี่ยนไปขึ้นรถไฟ เมื่อกี้มึงคิดจะทำอะไรฮะฮะ
พี่โอ๊ต ฉันขอร้องอะนะพี่อย่าทำแบบนี้เลยปล่อยฉันไปเถอะนะพี่นะ
ก็นี่ไง กูจะปล่อยมันไปที่ซ่องไง
ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่ากูเคยรักคนแบบมึงอะ
นี่มึง มึงอีกแล้วอ่ะ มึงไปไกลนะไอ้ปัญญาอ่อนไป ไป ไป
เฮ้ย เกาไปแล้วไม่ต้องตามหรอก
เพราะมึง
อย่าเข้ามา ตู้นะ
เก่งเหรอเก่าเหรอ
หยุดนะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เฮ้ย
คุณปลอดภัยแล้วนะคะ ส่วนคุณก็คุณกล้าหาญมาก
คุณคะ ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่มาช่วยฉัน แล้วนี่คุณจะไปไหนเหรอคะ
กำลังจะไปแต่งงาน รถรถรถออกแล้ว รอด้วย